สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลของแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เหมือนเช่นเคยนะครับ กับช่องกูรูฟุตบอลกับผมแชมป์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ตรงนี้นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันอ่ะเพื่อตามลุ้นตามเชียร์กันในช่วงค่ำนะครับ ที่ฟุตบอลลงเตะกันนะครับ วันนี้ค่ำคืนวันจันทร์ที่ เก้า ธันวาคม อ่ากับวันจันทร์ Monday Night มีพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วก็ลาลิกาสเปนมาฝากแล้วกันนะเวสต์แฮมเจอวูฟแล้วก็เกตาเฟ่เจอเอสปันยอนนะครับทุกท่านติดตามกันอยู่ก็เหมือนเดิมครับทีมงานบอลวันนี้นะครับก็สามารถติดตามกันได้นะทั้งช่องบอลวันนี้เองนะครับรวมไปถึงไลน์แอดนะครับที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับทีมงานเรามีวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลสถิติข้อมูลอะไรต่างๆนะครับสามารถที่จะเข้ามาติดตามกันได้แล้วกันนะครับเพื่อความสนุกในการลุ้นการเชียร์ฟุตบอลแล้วกันนะครับแอดมินดูแลตลอดนะครับไลน์แอดที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม ครับแอดไลน์เข้ามานะครับ เวสต์แฮมเจอกับวูฟครับค่ำคืนวันจันทร์สามวันดีสี่วันไข้ของเวสต์แฮมว่าแย่แล้วเนี่ยวูฟหนักกว่าเยอะวูฟคืออยู่รองบ๊วยเลยครับเวสต์แฮมอยู่อันดับสิบสี่นะครับแน่นอนเวสต์แฮมผลงานไม่ได้ดีอะไรอยู่แล้วครับ คุณเล่นโลเปเตกีเองมีตัวผู้เล่นที่ควรจะลุ้นพื้นที่ยุโรปเป็นอย่างน้อย นะครับหรือ top four ด้วยซ้ำไปนะผู้เล่นดีมากนะครับไล่เลียงผู้เล่นเวสต์แฮมเนี่ยประตูฟาเบนสกี้อย่างเงี้ยครับแนวรับมาฟโลปันนอส อารอนวันบิซาก้าตรงกลางคาร์ลอสโซแลลูคัสปาเกต้าโมเมดคูดูสตัวลุกมีทั้งจารอดโบเว่น โทมัสชูเซก นะครับมีมิคาเอลอันโตนิโอมีนิคาสฟูคูก็อยากเห็นหน้าคู่ไปเลยนะอันโตนิโอเล่นคู่กับฟูคูไปเลยไหมโหดๆไปเลยอะไรเงี้ยมีเอสซันอัลวาเลสอย่างเงี้ยครับโอ้โหตัวดีมากๆนะครับขณะที่วูฟเองแกรี่โอนิลเนี่ยตัวผู้เล่นน่ะ มันแก้ไขอีกแล้วเนี่ยล่าสุดก็ต้องถอยมาริโอเลมิน่าจากตรงกลางห้องเครื่องตรงกลางอ่ะถอยลงไปยืนเซนเตอร์เพราะข้างหลังมันเจ็บหมดนะครับแล้วก็เคยเล่นหลังสามก็มันไม่มีตัวเซนเตอร์ซึ่งตัววิงอย่างเนลสันเซเมโดกับรายานไอนูรี่พอถอยลงไปยืนแบ็คแบบเป็น back four ความน่ากลัวมันหายไปคือเขาเป็นวิงที่ที่เติมเติมขวาซ้ายได้ดีทั้งคู่นะครับแต่เมื่อพอกลับมาเล่นหลังสี่เนี่ยทั้ง เนลสันเซเมโดกับทางด้านของรายานไอนูรี่เนี่ยก็ต้องชะงักเกมลุกไว้บ้างนะครับแต่ว่านั่นแหละลุยหมดแม่งก็ไม่ไหวนะในส่วนของ แบ็คที่มันหายไปนะครับตรงกลางนะครับมีจอโกเมสมีเบลกาดยืนทำเกมแต่ว่า ชองลิกแนเบลกาดดูเหมือนจะแทนเอาลงมาแทนเลมิน่าที่ถอยไปยืนเซนเตอร์นะครับตัวลุกผมว่าดูดีที่มาซิลคุนย่าคนเดียวนะที่เหลือไม่ไหวอ่ะนะครับยอร์เกนซานเลเซนกอนซาโลกุเอเดสก็ผลงานไม่ดีนะครับบุกมาเยือนเวสต์แฮมวันนี้ ก็แสดงว่าเวสต์แฮมว่าแย่ๆก็ควรชนะไหมนะครับอ่ะผมเลือกเชียร์เวสต์แฮมแล้วกันฮะหนึ่งสกอร์สำหรับสามคะแนนไม่ควรจะยากเกินไปสำหรับเวสต์แฮมในการเจอกับวูฟรองบ๊วยแบบนี้นะครับเวสต์แฮมชนะได้ครับส่วนลาลิกาสเปนเกตาเฟ่กับเอสปันยอน แย่ด้วยกันทั้งคู่ตกลงมาอยู่ในกลุ่มนี้ตกชั้นทั้งคู่นะครับเกตาเฟ่รั้งอันดับสิบเจ็ดเอสปันยอนอยู่อันดับสิบแปดทีนี้คุณภาพผู้เล่นเกตาเฟ่จะดูเป็นรองทีมเยือนหน่อยๆนะตัวลุกมีเบอร์ตูยีดิลัมนะครับคริสตันตุสอูเช่มาโรอารัมบารีหลุยมีย่ากาเลสเปเลสอเล็กโซล่า ซึ่งมันไม่ใช่ตัวที่ คุ้นหูคุ้นตาในในระดับลาลิก้าแล้วกันนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนในเอสปันยอนมันยังมีอย่างอเล็กซ์คาวนะครับคาบี้ปัวโดอย่างเงี้ยที่ เล่นในลาลิก้ามาตลอดนะครับรวมไปถึงพอโลซาโนเออร์วินคาโดน่านะครับตัวเกมลุก หน้าเป้ามันก็ยังดูดีกว่าทีมเยือนนะอ่ะผมว่าใกล้เคียงกันแหละโอกาสออกเสมอสูงครับเกมนี้แต่ถ้าบอลสามหน้าแบบนี้เลือกเชียร์ทีมเยือนเอสปันยอนดีกว่ามีโอกาสบุกมาแบ่งแต้มได้นะครับหรือถึงขั้นพลิกชนะได้เลยนะครับเอสปันยอนจะไม่แพ้เกตาเฟ่เป็นอย่างน้อยครับคลิปนี้ฝากไว้สองคู่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ